ถ้า 02 หรือ 20 มาอยู่ในตำแหน่งการงานการเงินล่ะ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาสาระดีๆ นะ การฝากกดหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ดีๆ บันทึกไว้นะครับ เพื่อไว้ดู ก็จะส่งผลให้เป็นคนช่างคิด ช่างเพ้อ ช่างฝัน คิดการใหญ่ คิดการไกล แต่ทำอะไรมักจะไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำงานก็พูดง่ายๆ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ค่อยฟอนะ หยิบจับอะไรมักจะไม่ประสบความสำเร็จ ทำไปเนี่ยนะครับ เดินไป เขาเรียกเดินไปสามก้าว ถอยหลังเจ็ดก้าว ไม่ถึงเป้าหมาย ทำอะไรมักจะไม่ประสบความสำเร็จเลยในตำแหน่งการงานการเงินนะครับ ยิ่งถ้าเป็นลูกน้องเขาเนี่ยนะ ต้องบอกว่าเจ้านายเนี่ยนะครับ เอ็นดูก็จริง แต่มักจะเอ็นดูในทางชู้สาว ให้ระวังไว้เลยนะ ให้ระมัดระวังไว้ ดาวจันทร์มันมีความมีเสน่ห์ แล้วดาวมฤตยูมันไปจับคู่เนี่ย มันจะส่งผลไปทางร้าย จะส่งผลไปทางร้ายเสียมากกว่านะครับ เรื่องของการเงิน หยิบจ่ายอะไรก็จะหยิบจ่ายไปตามอารมณ์ มักจะใช้เงินซื้อความสุขให้ตัวเอง เช็คดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ถ้ามีควรที่จะเอาออกนะครับ ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ ถือว่าเป็นเบอร์เสียนะครับ 502 หรือ 20 มาอยู่ในตำแหน่งของความรักล่ะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ อาจารย์ก็ฝากกดหัวใจนะครับ กดเม้นต์ กดแชร์ แล้วก็บันทึกไว้ดูด้วย หรือส่งให้เพื่อนดูด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ฝากให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น